ได้เลยครับได้เลยครับ
เอาเพื่อนก่อนพี่
ร้านทองมาช่วยหน่อยดิร้านทอง
โฟกัสหน่อยครับโฟกัสหน่อยครับตำรวจ
มาผิดดงกูมาผิดกูมาผิดดงปะเนี่ย
ตำรวจเยอะนะ
เฮ้ยมาร้านทองหน่อยดิ มาร้านทองหน่อยมาร้านทองหน่อย
เอาปืนเอาดิปืนก่อน พี่ตายปะ
เพื่อนเพื่อนมาร้าน
ขยับขยับขยับ ไอ้มองหมดมองหมด
เพื่อนร้านทอง
มาร้านทองหน่อยมาร้านทองหน่อยมาร้านทองหน่อยไอ้จิมมาร้านทองหน่อยไอ้จิมมึงมาร้านทองหน่อยมาร้านทองหน่อย
เดี๋ยวกูเอาปืนให้เดี๋ยวกูเอาปืนให้ เอาปืนเนี่ยปืนนี่ปืนมันยิงเราไปอยู่เลยเนี่ย ครับฟีดหน่อยฟีดหน่อยฟีดหน่อย
ลูกซองหน่อยหลวงลูกซองหน่อยหลวงลูกซองหน่อยหลวงลูกซองหน่อย
พี่อาตาย